ปลาเกาโห่ปลาใน นะครับปลาตะเพียนนะครับนี่ปลาตะเพียน ปลากดปลากด นี่ปลาเข็งปลาคอปลาดุกนะครับ นี่ยังไม่ได้แยกออก สบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องพบกันกับบ่าวนบครับส่องดมเน็บนนฟาร์มนะพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องครับมา ดูดปลาครับพี่น้องสูบปลาหาอยู่หากินครับ ตามวิถีชนบทบ้านเฮาครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งไม้กันครับไป นี่ก็จะเป็นหนองไม้นะพี่น้องไม้ อันนี้ก็เคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งละหว่านแหนะครับพี่น้อง หว่านแหบาทหนึ่งพี่น้องก็ได้ปลา4-5ตัวปลาตะเพียนกับปลาสวายหน่อย อันนี้เป็นหนองที่เฮาลอกนะพี่น้องลอกปีกายนี่ครับลอกฟากเดียวคลองเดียว เลิกก็สิประมาณเพียงเอิกนี่แหละ นี่ก็สิดูดปลาพี่น้องดูดปลาก็ใส่เครื่องสูบน้ำเบนซินนะพี่น้อง2เครื่องนะพี่น้องนี่หาก็มาตั้ง นี่ก็เวลา8 โมงแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวตั้งเครื่องก่อนเด้อครับ เอาละครับผมพี่น้อง ตอนนี้ครับก็ ตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ2เครื่องครับ เครื่องนั่นหากระสอบแล้วเมื่อกี้ มันบ่มีฝาปิดน้ำน้ำมันไหลลงเบิดหาขึ้นไปซ่อม เดียวไว้ใส่พี่น้องเอาเกลือบูทตัดเกลือบูทใส่เอาเครื่อง <laughs> ปิดน้ำได้แล้วคืนเรียบร้อยแล้ว คืนแล้วน้ำ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คืนแล้วนี่ก็ได้ ดูดไว้ก่อนเครื่องนี้ กลับคืนมา <laughs> เครื่องดับพี่น้องแต่มาติดใหม่ น้ำแห้งนิดเดียว ติดใหม่แล้วออกแล้วน้ำก็ได้ มันนี่ก็ใส่2เครื่องดูดครับพี่น้องน้องกับพ่อใหญ่ไปไหนดอก โอ้ปลาคอปลาคอ เห็นเนาะ ปลาคอบืนปลาคอบืน ปลาคอบืน โอ้ เห็นว่าปลาคอบืนลงยาเนี่ย เอาละครับพี่น้อง มื่อนี้ก็ เป็นตาสีได้อัน ปิ้งได้เผาอยู่บ่ล่ะมื่อนี้ <laughs> ปลาขึ้น เทิงบ่ละ เครื่องนั้นก็สายดูดสายดูดนี่หัวพี่น้อง กลับทางขึ้นมาเป็นสายทรงไปเด้หัว3บอลพี่น้อง เด้อได้ไอ้เบืองน้ำไหลเห็นว่าเห็นว่า หัวแบบนั้นเลยครับพี่น้อง3บอล <laughs> ที่ได้ซื้อสายดูดใหม่แล้วพี่น้องมาเลย เดี๋ยวมาติดตามพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องมานี่ดูดปลาหาอยู่หากินนะครับ ตามวิถีอีสานครับ บ้านเฮาเนาะพี่น้อง โอเคครับถ้ารับชมครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องผม <laughs> ปลากระโห้พี่น้อง ปลากระโห้โดดจ้องขึ้นมาจากหนองเลิกๆนี่ครับ จ้า ตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่เสยปลากระโห้ รุ่นบักเคิงโลพี่น้อง โอ้โห ปลาค่อตัวหนึ่งโดดขึ้นพุ้นพี่น้อง ปลาหลายอยู่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ เก็บปลากระโห้กัน น้ำแห้งแล้วครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวน้ำแห้ง น้ำแห้ง น้ำแห้งก่อน โอ้ กุ้งนะลุงทิน ปาดกุ้ง กุ้งน้อย กุ้งน้อย ว้าว เดี๋ยวจะได้มันมากุ้งน้อยวะ
ตีนกูนี่ ปลาคักๆ ปานนี้ได้ตีนไม่เกิดนี่
กุ้งน้อยได้สิได้ กุ้งน้อยนี่คือหลายแท้ มีปลาหลายอย่าง
โอ้ย บ่แม่นปลาไม้
ปลาใน ปลากระโห้ ปลาตะเพียนครับ ปลานิลไม่รู้เหลือไหม ปลากด
ขึ้นไปน้ำเลย
เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ เก็บปลาก่อน ปลาเยอะ ปลาเยอะ มันแห้งก่อนนะครับ แห้งก่อน ทินไปยังห่างล่ะ เอียดบ่ หรืองูอะ โอ้ แห้งแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะตายก่อน ปลาใน
ถังก็ต้องเอาตัวใหญ่มานะ
แห้งก่อนนะครับ โอ้
บอกแม่มึงก็ โอ้ย ยังลงบ่ทันได้
หลาย หลาย หลายครับ หลายอยู่ เหลือหลายอยู่ <laughs> เหลือจากเพิ่นกินหลายอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศสูง
อีนกเพิ่นไปเทก่อน ไปยกไปได้บ่คือให้มันหนักแท้
อีนกก็บ่ได้เฮ็ดหยังนำเก่าคือเก่าแล้วเนาะ
อ้าว ไปเทข้าวเดียวหนึ่ง มันจะไปยกไปได้เนาะ คือท่านเจ้า มันบ่เบาเด้อน่ะ โอ้ มันยังตายไวละปลานะ
ปลาคือปลาตะเพียนแห้งตายไว
ผู้ปลาค่อตัวนั้นผู้ ผู้ดองลงพุ้นเลยปลาค่อตัวนั้น
เมื่อคืนเป็นก้อนหมูตัวนั้นนะ
มันดองลงพุ้นเลย มันสิมาพี้แหละหานบ มันกำลังสิลงมาพี้ เห็นแบบลงมาผ่ากอไม้แล้ว
ปลากดก็มี
ก็ใส่หมูจูบหมูเนี่ยมันบ่ได้เบา มันบ่ได้เบาเลย
ย่างอีปื้มแล้วบาดนี่ใส่บ่ได้ได้อเกิด
โอ้ บ่เป็นตาย่างนำหลังเนาะนบเนาะ
ปลาครับ โอ้โห
เอาไป เอาไป เอาไป
เอาโซ่ก่อน โซ่กล้องก่อน
อ่ะ ปลาซิวกับเทศกาลบ่เฮย
ตายเบิดแล้วบ่เนี่ย
ก็ตายเลยเนาะ น่าตายไวแท้ อีตมเขาเงิบอีก
ไป โอ้ แล้วหัวไม่ตะปล่อยอีกตัวปีหน้าเลย แค่หลาย บ่ตายหลาย อื่นตายเบิด
มันสิได้ถอดเกิบอีหลีแล้วเนาะกูไปบ่ได้ อีต้มเขาเกิบบ่ล่ะ
ตัวมันหลายน้อง
สวายยังบ่เห็น
ไปใส่เบิดว่ะ
ยังไม่เห็นสวาย แม่กวาดมาทั้งหนึ่งโดดไปทั้งหนึ่ง
สบายคือบ่รอดว่ะ
มาลงลองผมดูให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมือก่อน
คันลงแล้วผลยางรถมาเอาอันนี้บ่ได้นี่ คุกกับถังนี่
สามตัว ไม่เป็นไร
อยากเอาไปพร้อมกันนี่มันต้องมีผู้หนึ่งเที่ยว เอาถังมายืนกัน มาหลับกับป่านะ
สัญญาณบดีเลยเนี่ย ส่งก็บ่ไปสัญญาณบดีเลย
เลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่เถียง
โอ้โหเฮาบ่ถือ
เอาได้ไหมเนี่ย เป็นไงจัง
นี่มันตึกกับพอดีตึกน้ำมันอยู่ได้ปากเลย มันตัวอื่นเราบ่ครับคนนี้มันยามเขากินเขาบ่เอิ้นเฮา
กำลังจะเสร็จ
กบตัวนี้บ่ไปใส่เลยวะ
กบ
เอาบ่เถอะ
มันอยู่หั่นละ
แนมหนาเขาเล่าอย่างนี้
มันอยากไปเนาะ
เบิดแล้วบ่บัดปีใหม่
โอ้กุ้งเนาะฟังนี่
กุ้งหลาย บ่เข้าตุ้มเจ้า
มันเข้ามาใส่ตุ้มมันก็บ่ค่อยถือ น้ำนิดหน่อยว่าเพิ่นสิถือแข้งบ่ถือ
เบิดแล้วบ่ปีใหม่
จะเอาปลาออกใส่เข่งเด้อกุ้งทั้งใส่คุ กุ้งกับซิวใส่คุ
จะได้สิไปได้บ่
งบก็ได้ <laughs> กระพือปีกอยู่เทิงของงบก็ได้ โอ้โหแท้
ถอดเกิบย่างกับเสี้
อันนี้นะเอาเบียร์ลงมากินผู้เดียวบ่นี่นะ
มึงกินดิ
โอ้
ไอ้ตุ้ยเด้ตุ้ยจะไปใส่
เขาจะไปนั่นพูน
ไปใส่
ไปบ้านจังเกาะ
ไปเกาะ
ตาตุ้ย
เริ่มตุ้ยมาดิ
ชวนเราหรอบ่ เอาบ่ลงแล้วป่า
เอาถังน้อยมา เลือกปลาตัวใหญ่ออก
เลือกปลาจะเข่งหันเอาตัวปลาซิวใส่คุ
อ๋อเสียดายนะครับตรงนี้ นี่ใหญ่ โอ้ปรากฏนะ เกาะมือมันเลย
ที่เรา เดี๋ยวนี้จะหาอยู่ชาวท้องโอ้ยเป็นมาทำ มันงามแท้
กรมประมง
เยี่ยม
ก็มันทำบางอย่างปะ
นี่เป็นรุ่นนี่อยู่สะพานทอง
มันเป็นยังไงเป็นไงสามีเลย
แกเอาแม่ปลากด
ใส่น้ำกันบ่
ออก
ไม่ใส่
มาใส่นี่แล้วสอง
น้ำกันใส่น้ำใส่น้ำ
โอ้บริการ
ต้องใส่คุกถ้วยบ่วะ ตัวน้อยๆดูน้ำกันรถบ่
โอ้ผมดูกุ้งเลยปักตนตรงนั้น
น้ำกันรถเนาะ
แต่นั่นตัวมันมีหมูใส่
เขาแยกซุ้มขนาดปลาไปอยู่
ต้องเอาถังตัวดำอยู่เฮือนลงมาอีก นี่แมวเห็นยังก็
จักน้ำมันเห็ดเวียกบ่แล้วมันว่า คือเอาขึ้น
โอ้ยรีบเกิดกูแล้วบอกนบ
คือเอาขึ้นมาแล้วสะกุ้งนะคือบ่ให้ตะทินใส่
เฮ้ยสูงมากเลยต้องมีสุอันนั้นนะแยง นี่แยงตัดเอา <laughs> ตัดเอาแยง
ถุงแยงกันน้อยๆยังในหนารถ
มวนแท้ทางสิดัง
รีบพอดหัวเขาเดี๋ยวเกิดใครสิไปลบปนั่นมานี่ เกิดที่สูงๆนะ
เจ้าอยู่ไส
ว้า
มาหนองซาบอกนบด่วนๆเร็วๆงมปลา
โอ้
นบดูดปลานี่
ไหน
แต่เลย นี่แค่ท้องจานนี่
มันแห้งแล้วนี่มันก็เอาอยู่เลย
มันแต่ตาทินกับบอกนบสองคนมันเก็บบ่เร็วง่ายนี่ ด่วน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 
ปลามันกินเน่าก่อน
แลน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 
ว้ายพวกนี้ จำส่งพี่ที่โตมมันยังบ่สุดอยู่นี่ ทางนี้ผมบ่ไปนับบัด โอ้ย ตายแล้วกูเป็นตะคริวครับมือแรง
เป็นปลาซิวคักแรงวะติ กูเป็นปลาขาวกูเป็นปลาซิววะติ
โอ้ยมันจะได้ดึงกันคืน โจงามขา ยังบ่สุดอยู่ โอ้ย
ควายเอาลงเลยเนาะมันเหยียบลงตลอดควายมันก็เอาลงเรื่อยๆเลย
มือลงรวยรวยรวย เอายังมาใส่เอาได้ไหม
ว่ะ
คู่น้ำเจ้าเดี๋ยว
คู่บักนบมันกั้งอันนี้อยู่ เอ้า
ออกเอาใส่ตึง
ปรากฏมันดองอยู่บ่ปรากฏ
จักน้ำมันเลยฮะ
มันก็จะนอกขางวะ
โอ้ยดองดองทุยซักหัวปรากฏครั้งนั่น มาแต่น้ำโขงมาเลี้ยง ดองออก
ดูดปลาครับดูดปลา
มานะครับมามามา
ปลาในครับปลาในปลาในหนอง เหลืองอ้อยๆเลย นี่ครับ เหลืองอำลามพอปานทองคำครับ ปลาใน
มาครับมามามาใครสนใจมาเลย
<laughs> ฮ้อนๆครับตรวจขี้ต้มเหรียญครับเย็นๆ
เห็นเป็นตีนยับยับมาบัดเฮามางมหาบัดบ่เห็นแต่เฮาก็บ่กล้าจกลึกเนาะ แต่เหยียบก็ยังจะสุดงามขาพุ่นสิไปเหยียบ จกลงลึกๆก็บ่มีหยังแต่บ่ได้จกลงถึง
ขี้ต้มลึก ขี้ต้มก็ลึกเป็นตะไนครับขี้ต้ม
ว่ามันจกลงลึกๆนั่นว่ามัน
ขี้ต้มขี้ต้มเพียงหำ <laughs>
มีข่าวดึงกันขึ้นได้เด้อเอา
ต้มลึก <laughs> ขุดไม้ครับขุดไม้มันลึกเนี่ยครับผมควายกับมาลงพร้อมบานเจือนขี้ดินใส่กัน
สุดไม่เลยง่อยละบาดนี่ว้ามันจะได้ถอยคืนละบาดนี่
เลิกไปเลิกบานนี่ ปลากับซุ่มยังไงเก็บขึ้นเบิดแล้วครับพี่น้องปลาที่มาที่ตายน้ำไว้เนี่ยตายแดดไว้
มีป่าอยู่ใต้ มันจะฟูขึ้นเจ๊
ก็จะซุ่มปลาคอปลาดุกบานนี่ครับปลาซิ่วหน่อยปลากุ้งบานนี่
มันจะกินเล็กๆมันฉลาดด้วย
หมุนขี้ต้มเลือบขี้ต้มอยู่ครับ น้องจกไม้
ไป
<laughs>
บ่ได้ข้าขี้ตม
ขี้ต้มเลิก มีแต่ขี้ต้มล้วนๆนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ได้มีน้ำเลยน้ำเพียงมาคืบเนี่ย <laughs> เหลือขี้ต้มเบิดบาด ลงตมเหรียญน้ำครับมื่อนี้ห่อนห่อน โดดน้ำเหรียญครับเหรียญขี้ตม ในหืบไม้ก็มีอีกครับหืบไม้ปลาแต่เจ้าจังไดมันจะน้ำเยอะน้ำเยอะเครื่องสองตัวครับมื่อนี้แห้งไว้โพด <laughs> เอาจีแห้งใบแห้งเศร้าเลยเขาว่าได้กินไปแล้วแห้งก้อนน้ำก็ได้ ปลาก็ย่านจะไม่ได้เก็บโดดขึ้นเทิงโคกปลาก็ได้
ญาติคนมาบ่ทัน
<laughs> ปลาก็เก็บขึ้นทางได้แล้วครับทุ่มยังไงเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพุ่นละ สวัสดีครับผมแม่พี่น้องนะครับ นี่ปลา เกาโห่ปลาใน นะครับปลาตะเพียนนะครับนี่ปลาตะเพียน ปลากดปลากด นี่ปลาเข็งปลาคอปลาดุกนะครับ นี่ยังไม่ได้แยกออกขายไปแล้วก็มีพี่น้องขายไปแล้วก็มี น้องซะน้อยๆครับน้องซะน้อยๆขายไปแล้ววัง30 โลพอไรพี่น้อง ปรากฏ ดูขึ้นมานะนี่ก็เจ้าขายแน่นะพี่น้อง ญาติพี่น้องเนี่ยปลาคอกระจายพร้อม ขายพร้อมนะครับนี่ก็พอได้คุ้มค่าน้ำมันกับค่าพันธุ์ปลาที่ปล่อยลงไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ ดูดข้าวเดียวพี่น้องว่าที่แห้งเก็บใบโอ้เก็บแต่10 โมงปลา ปัดกระโห่นี่ซุ่มปลากระโห่นี่โดดขึ้นมาน้ำตื้นนี่หัวซักขี้ตมตายเบิดโอยลงไปเบิ่ง กระโห่รุ่นละโลพี่น้องกระโห่ประมาณสัก20 ตัวนะครับกระโห่ปลาในมาสัก10 ตัว ตะเพียนนี่หลายแน่แต่ตะเพียนแต่ปลานิ่นนี่ปล่อยบ่เหลือพี่น้องจักไปทางใด นี่กำลังเลือกปลาเก็บปลานะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอทำนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ ขออนุญาตเก็บปลาขายปลาสักก้อนเนาะพี่น้อง นี่ปลากดเก็บไว้ล่างไว้เนาะปลากดนี่บ่ได้ขายพี่น้องเก็บไว้ให้ยายเนาะ
กินนี่ดอกค่ะพี่น้อง
ปลากด นี่
ใส่ฝุ่นใส่
ใส่งาม
เลยค่ะพี่น้องดูแลดี
ๆปลากด
มันก็ได้กินค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ
เดี๋ยวอีกน้องหนึงไปตึกน้องนี่ดูดเนาะพี่น้อง
มันต้องใส่เวลาค่ะ
โอเคครับนี่ก็พอทำนี่แหละสวัสดีครับ